ไหนไม่เนาะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานปีนผู้เป่งสูงมื้อนี้มาปีนต้นไม้แล้วจ้ะพี่น้อง หาแง่ไข่มดเนาะจ้ะ พบพ่อกันมื้อนี้ก็ มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดถึง ยี่สิบแปดบ่มื้อนี้
จำบ่ได้
<laughs> อยู่ประมาณยี่สิบแปดนี่แหละจ้ะพี่น้องสิ้นเดือนแล้ว พาพี่น้องหากินแผนสูงจ้ะมื้อนี้ ขึ้นเขาบังเหยไม่แง่ไข่มดแดงเนาะจ้ะเนาะ รุ่นไปน้ำกันจ้าพี่น้องว่าเขาสิได้หลายปานใดมื้อนี้ สิมันซ้ำมือนั่นบ่ว่าจังใดเนาะ แต่ว่าไม่บ่ถึงผู้ลงคนได้ปีนต้นไม้เอา ผู้ละเจ้าเพิ่น ไข่ดกอยู่ แต่ว่าหากสิได้ซ้ำใด <laughs> เพราะว่าหมองแง่มันลำบากลำบนพี่น้องเอ้ย ไม่แง่ก็บ่บ่สูงบ่ยาว มาจ้าไปรุ่นไปตามกันเบิ่งจ้าพี่น้องว่าเฮาสิมัน คือบ่มื้อนี้เนาะ ได้ขึ้นต้นไม้แง่ว
โอ้แง่กับเหมาะเถินพี่น้อง ดกเพิ่งแง่ห้างแรกเนี่ยนะเพิ่งเพาะ
ห้างแรกติ
ห้างแรก
ห้างกับห้างเนี่ยอยู่เด้เนาะ นี่ไหม
สวัสดีครับ พี่ตะหมานนี่พี่น้องแง่ห้างเดียวนะ
รุ่นเป็นน้ำกันเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าสิซ้ำใดมื้อนี้สิได้จักโล
แต่ว่าห้างสีหลายบ่ท่าน
มันบ่ พุ่นน่ะ
โอ้ห้างเดียวเนี่ยพี่น้อง ว้า
โอ้โห
โอ้ยไข่มีแต่ไข่นี่
มันซ้อนเนาะ ขี่รถมากกับมาพออีกจ้ะพี่น้อง โอ้ ฝงใส่คนป่ะ แสดงว่าห้างเทิงน่ะก็มีอยู่ดอกว่าหมดมันเต็มเลยนะ
แง่มาหันล้มเป้านี่
ติ
ไม่ว่าเขา
หลุด
เอา
เหนียวเหนียวพี่น้องกอดลูกไว้ดีดี ตัวน้อยๆกอดไข่แน่นอิงติ่งแล้ว <laughs> อ๋อ ชมดู คนน่ะห้างน้อยๆก็ได้
ดก สองห้างหน่อยๆนึงดกเนาะ
โอ้ ห้างบอกไงพี่น้องตาจักสิดกบ่ดก ห้างนี่ดูหู โอ้มีอยู่
ไม่ที่บ่ถึง
บ่ถึก
เลี้ยงแม่
โอ้ยเป๊ะพี่น้องเอ้ย อีพ่ออีเมียเอ้ย เป๊ะลงล่าง <laughs> โอ้ย
เอาเถอะ
เอา เออเอา ปาด โถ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  เอา ถิ่มแน่เอาเนี่ย
อืม
อือหือพี่น้องพี่น้อง ก็เสียดายก็ท่อกัน อ่ะ โอ้โห
โอ้ยน้องหัว
กองจำบัง
โอ้โหตายตายตายพี่น้องเลย
เอาสิ
จักมันอยู่จังไหนมันได้เขาบ่คัก
พูดอะ
โอ้ หัว
ที่นอกขากับเพื่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กะมันแน่อยู่เนาะ
เนี่ย
ตรงแน่อยู่ แง่มาไว้แล้วพี่น้องยังตะเทอยู่บ่นะ เครื่องตะเครื่องกระปุกบนนะ ห้างก็อยู่สูงจัง พี่น้องพี่น้อง ห้างหน่อยๆเนี่ย
ห้างเดียวพี่น้องห้างหน่อยๆนึง ใครยัง ปลอดไปยัง
มาเด้อจ้ามาสู่กับหมด กัดเก็บดีดีพี่น้อง ไม่ต้องห่วง
ห้างหน่อยๆนึง โอ้ยใคร
ก็ได้หลายอยู่ ห้างหน่อยก็ดกดีดูพี่น้อง ห้างมันก็มันมัน
ยังอยู่ห้างเดียวนะพี่น้องห้างงี้ตึบ กูดังอุ้ย
<laughs>
ก็เลยบ่มีหมูหาหมูก็บ่เห็น
เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง คงสิถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วล่ะจ้า น้ำเบิดกินแล้วพี่น้อง ไข่มดแดงเฮาเนาะจ้ะเนาะ
มันนี่ไม่แต่ไข่
ได้ไข่หลายอยู่จ้า แง่พี่น้องเบิ่งแน่บ่ได้แง่เบิ่งแน่เนาะ มดมันสกำหลายหมด
หางหางสูงหลายพี่น้อง
ห้างกะสูง
สูงโพดไม่โอ้ยลำหนึ่ง
จ้ะก็หมันอยู่ดอกเนาะจ้ามื้อนี้ก็ได้ จังใดก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนแน่เด้อจ้ากดติดตามให้นำแน่ เพื่อเรามีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง
สูงก็หมดเนาะ <laughs> พี่น้อง
<laughs> มื้อนี้สู้กับมดล้วนๆนะจ้ะมื้อนี้
โอ้ย
จ้ะ
ได้ได้อย่างเดียวหมดเลยพี่น้องได้แต่ไข่
จังใดก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้เราสองคนกลับบ้านละค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ